ทัพฟ้าไทยเด็ดขาดค่ะ ประกาศกร้าวยุติทุกข้อตกลงไทยเขมร ขยับเร็วพร้อมตัดสินใจทุกภารกิจ หลังจากที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิด ซึ่งทำให้ต่อมานายกรัฐมนตรีประกาศสั่งหยุดทุกข้อตกลงกับกัมพูชาค่ะ กองทัพอากาศไทยออกแถลงการณ์ขอยุติทุกข้อตกลงระหว่างไทยกัมพูชา ประกาศพร้อมรบทุกภารกิจค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2568 ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอแสดงความเสียใจต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น และขอชี้แจงกรณีกำลังพลเหยียบกับระเบิดบริเวณพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน เวลา 9:36 น.กำลังพลที่ปฏิบัติราชการสนามของกองร้อยทหารราบที่ 1611 ได้ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามเส้นทางที่ใช้ตามปกติห่างจากแนวชายแดนประมาณ 1 กิโลเมตร เพื่อเฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ รวมทั้งป้องกันการรุกล้ำอธิปไตย ขณะลาดตระเวนค่ะได้เกิดเหตุเหยียบกับระเบิดที่บริเวณทิศตะวันออกห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์ที่จังหวัดศรีสะเกษทำให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บ 2 นาย ได้แก่ 1 ค่ะจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 16 ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวา 2 ค่ะพลทหารวชิระพันธนา สังกัดกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16 ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกค่ะ ในเบื้องต้นค่ะหน่วยได้เข้าควบคุมสถานการณ์และนำตัวผู้บาดเจ็บค่ะส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุค่ะ ปัจจุบันอยู่ระหว่างส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับประเภทและที่มาของวัตถุระเบิด ทั้งนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะ และผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นได้เดินทางเข้าควบคุมสถานการณ์และอำนวยการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำหรับความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ต่อมานายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการมหาดไทย เปิดเผยถึงกรณีที่มีทหารไทยค่ะเหยียบทุ่นระเบิดที่บริเวณห้วยตามาเรีย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขณะที่ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเส้นทาง ส่งผลให้มีทหารบาดเจ็บ 2 นาย ว่าได้ทราบแล้ว ซึ่งเห็นด้วยกับการดำเนินการของกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพค่ะ จะหยุดสิ่งที่ดำเนินการมาโดยตลอดจนกว่าจะมีความชัดเจน ซึ่งตนเองจะแจ้งไปยังกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศ ว่าต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้น นายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เห็นว่าความเป็นปฏิปักษ์ต่อไทยและภัยความมั่นคงไม่ได้ลดลง พร้อมยืนยันว่าทุกอย่างจะต้องหยุดการดำเนินการ ส่วนรายละเอียดให้รัฐมนตรีว่าการกลาโหมและกองทัพออกมาชี้แจงค่ะ จากนั้นผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน จะลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบว่าต้องไปสิ ทหารของเราถึงขั้นขาขาด ผู้สื่อข่าวถามเพิ่มเติมว่าเรื่องส่งตัวเชลยศึกส่ง 18 คน จะต้องชะลอตัวใช่หรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบเพียงว่าหยุดเลย ส่วนวันพรุ่งนี้ค่ะหลังการประชุมครม.
นายกรัฐมนตรีจะเดินทางด่วนไปเยี่ยมทหารที่โรงพยาบาลที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ และจะเดินทางไปที่ห้วยตามาเรีย ตรงข้ามปราสาทพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ รวมทั้งเป็นประธานการประชุมค่ะ หาแนวทางหยุดปฏิญาสันติภาพ ที่ได้ลงนามที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย สำหรับ4เงื่อนไขที่นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ นายกรัฐมนตรียืนยันให้กัมพูชาปฏิบัติตามข้อเสนอของไทย คือการถอนอาวุธหนัก การเก็บกู้ทุ่นระเบิด การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ และการบริหารจัดการชายแดนร่วมกัน ล่าสุดทางกองทัพอากาศไทยขยับแล้ว ประกาศยุติการดำเนินการทุกข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชา จนกว่าการปฏิบัติใดๆของกัมพูชาที่แสดงความเป็นปฏิปักษ์จะไม่มีค่ะ กองทัพอากาศขอยืนยันจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยเกียรติศักดิ์ศรีและผลประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นะคะ กองทัพอากาศได้โพสต์ข้อความระบุว่ากองทัพอากาศไทย Royal Thai Air Force แม้สมรภูมิจะหมดเวลา แต่เราไม่เคยหมดใจที่จะอยู่บนฟ้าต่อ เพื่อประชาชนหัวใจของนักรบบนฟ้า พร้อมเดินหน้าต่อในทุกสถานการณ์ แม้วันนี้เราอาจหมดเวลาในสนาม แต่เรายังมีโอกาสและความศรัทธาในหน้าที่ที่ไม่มีวันดับ กองทัพอากาศขอยืนยันทุกภารกิจทุกการตัดสินใจ ทำด้วยหัวใจ เมื่อประชาชนเงยหน้ามองฟ้า จะเห็นแต่เครื่องบินไทย และความปลอดภัยที่เรารักษาเสมอค่ะ